เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวก่อน
ครับ
เดี๋ยวดู ตัวนี้ก็สวยจริงๆสวยสวยสวยที่อื่นอย่าไปซื้อนะ
ครับ
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวสองตัวนี้แหละนี่
ตัวไหนครับ
ตัวจะพูดเลยนี่
ครับ
นี่ มา ดีแล้วดีแล้วดีแล้วที่ได้มาเอามาดูดีแล้วรู้จักเหตุผลต้นตายไปเหตุทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีเนาะนี่แหละ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว มาดีดีดีแล้ว เลขก็ได้ให้แล้วนะ เลขก็ให้แล้วเกนะอโรโกนังกตังโตโสตีตัง จะเอาอะไรอีกไหม
ครับ
ถ้าซื้อเยอะก็ได้เยอะ
ซื้อเยอะได้เยอะได้เยอะ อาจารย์จะซื้อด้วยจาก100 200เหมือนกัน
อาจารย์จะซื้อ100 200อาจารย์จะซื้อ100 200
ซื้อแน่นอน
ซื้อแน่นอน
ครับ
ได้บ้านอยู่แน่
เลยลูกพูดเลย
ทุกครั้งเราต้องเส้นพระแม่ธรณีด้วยใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้เลยครับ เพราะว่าเจ้าที่ตรงต้นมะขามนี่ใจดีมาก ใจดีมาก
อาจารย์ชื่ออะไรครับ
อาจารย์ชื่ออาจารย์ทองดีครับ
อาจารย์ทองดี
ครับ
มาจากบ้าน
บ้านหนองแสง
บ้านหนองแสง
ครับ
นะครับ มาลุ้นกันวันนี้เรามา อาจารย์มาเดินทางมาที่ต้นมะขามใหญ่
ครับ
บ้านของน้องเฟิร์น
น้องเฟิร์นครับ
น้องเฟิร์นเจ้าคนที่บอกตอนแรกเลยน้องเฟิร์นก็บอกเลขนี้อยู่แล้ว
ครับ
นะแล้วก็อาจารย์มาบอกว่าย้ำตัวนี้ตัวเดียวพอนะไม่ต้องเอาตัวไหนไม่เอาตัวอื่น
ไปซื้อ
<laughs>
มันเอาหัวหมูหัวเดียวเอง
หัวหมูหัวเดียว
พอแล้วบอกดอกไม้ ดอกไม้เก้า กระถางพอจบ ไม่ต้องหนักหนาอะไรพอแล้วจบเลย หมดแล้วเนาะ เขาให้ไปเอาที่ไหนก็ไม่ไป ยากแต่จะไปนี่มีครั้งอยู่แถวนี้แต่ก่อนนู่นเอาแถวจังหวัดเมืองชนระยอง ไปนู่นไปหมด
แต่แถวนี้ไม่
แต่แถวนี้ไม่รู้คนไม่รู้ แต่อยู่เฉยๆทุกวันนี้ไม่เกะกะอะไรหรอกอยู่เงียบๆไป ตอนนั้นเอง หมดแล้วเนาะไม่มีอะไรหนักหนาอะไรแล้วนะ
ในต้นมะขามไม่มีชื่อปู่ใหญ่เนาะ
ไม่มี
มีแต่ชื่อปู่เหลิม
มีแต่ปู่เหลิม
คนเดียว
มีแต่ลุงหลานท่านเอง ไอ้แกอยู่ดีแล้วสบายใจ ไม่ต้อง กินดีอิ่มแกให้เขากินทุกวันใช่ไหม
ทุกวัน
โอ้ยสบายมาก
ได้โชคทุกงวด
ยาเสียนานแล้ว อยู่กับหลานทุกวันนี้
อยู่กับหลาน
อยู่กับหลาน 4-5 คน
จ้า
4-5 คน
แต่ถ้าแต่งให้ ถวายก็แต่ง ถ้าจะไหว้ศาลก็แต่งก็เรียกแต่ปู่ก็มาหมดเลยใช่ไหม
แล้วจะเรียกที่ปู่เขาก็พาหลานก็มาหมดเลย
จ้าจ้า
ดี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 
อยู่เย็นเป็นสุขเนาะบ้านหลังนี้เนาะ
เย็นเป็นสูงใช่ใช่ใช่
จ้า
ไม่มีอะไรขึ้นเกิดขึ้นดอกในบ้านสถานที่ดีทุกด้านสถานที่เพราะเจ้าของบ้านเขาดีอยู่แล้ว
จ้า
ใช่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 นี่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 แหละคือความดีของท่านแล้วแกทำดีก็ได้ดีเท่านั้นเลยจะมีแกกันได้ทุกสิ่งสารพัด
ค่ะ
กาโรโคนตังสารังกโตก็ดีทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ในความครอบครองของเจ้าบ้านสถานที่แกดี นะ
มีอาจารย์คนอื่นเรียกท่านไปไหมคะ
ไม่เคยไปว่ะ
อ๋อ
ท่านอยู่ที่นี่เอง
ค่ะ
อยู่แต่กับลูกหลานเนาะ
อยู่ที่นี่ลูกหลานแกไม่เคยไปไหนนะ
แกก็อยู่ดูแลลูกหลานตรงนี้เลยเนาะ
ลูกหลานแกลูกหลานแกดีอยู่ตรงนี้เองอย่าพูดมากไม่ดี
ครับ ครับผม
พูดมากมันลำบาก
ครับผม
ไปดูที่ต้นมะขามเอาเอง
ไอ้ต้นมะขามเอาเองเลย
ครับผม
ถ้าดูไปมันเคลื่อนไปเรื่อยๆถ้าถาม10 ครั้งให้10 ครั้ง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อย่าจะไปถามที่อื่นมากมายเลย
ครับ
เอาเลขตรงไหนก็แล้วแต่อย่าถาม
ค่ะ
ถ้าถาม10 ครั้งก็ให้10 ครั้งเลยนะนี่คือความดีของท่านนะการีกีนะตังก็ไม่มีหนักหนาอะไรมันก็ทำดีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนี่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นดอกนะ ในบ้านสถานที่ก็แก้การรักษาดีอยู่
ครับ
เออดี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  ปูเดี๋ยวปูเหลือมก็อยู่ดีกินดีตลอดไปไม่เป็นไรแกก็คนไม่มักเรื่องด้วย
มีลูกหลานได้ทำอะไรผิดไหมคะ
ถามอะไร
เฮ้ยมีอีกไหมนี่ มีอีกไหมนี่
ใครจะถามอะไรครับ
ที่เราจะปฏิบัติดูแลนะต้องมีพิธีอะไรบ้างไหมคะต้องปฏิบัติยังไง
แต่ปัดดูแลตื่นเช้าตื่นเย็นมาแล้วก็ปักธูปหนึ่งดอก
หนึ่งดอก
อย่าเอาสามดอกไม่ได้
ไม่ได้
สามดอกคือพระธรรมพระพุทธพระสงฆ์
ค่ะ
เราปลูกนี้เราต้องเอาดอกเดียว
ค่ะ
จุดดอกเดียว ตอนเช้าก็ดอกเดียว
ค่ะ
ไม่ต้องบอกเยอะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ดีทางนั้นแหละ
ค่ะ
แกการีเกนะต่างถ้าเราจุดสามดอกคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ใช่ไหม
ค่ะ
เราปลูกนี้แล้วเอาชัยดอกเดียวพอ
ค่ะ
มันจะถึงจะถูกต้อง
ค่ะ
อย่าเอา
ใครมาก็เอาดอกเดียวใช่ไหม
ใครมาก็เอาดอกเดียวจุด
เอาดอกเดียวเลยใช่ไหม
เก้าดอกนี้ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่เก้าดอกไม่ใช่
อือหือ
เอาดอกเดียวพอ
ค่ะ
ถ้าไปเก้าดอกอะไรก็เป็นของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปแล้ว
ค่ะขึ้น
ของพอนั้น
ชั้นสูงแล้วเนาะ
ชั้นสูงไปแล้ว